ธุรกิจแรกยอดขายพุ่งส่องร้านกาแฟแพท พาวเวอร์แพท ลูกค้าแน่นทุกวัน ตอนนี้นะครับหลังจากที่เจ้าตัวพ้นโทษออกมาแล้วหนุ่มแพทก็ได้มีกิจการเป็นของตัวเองแล้ว โดยคุณอาและหนุ่มแพทได้เปิดร้านกาแฟเอาไว้ให้หลานชาย ร้านกาแฟนะครับชื่อว่าร้าน watane ย่านราชพฤกษ์นะครับบรรยากาศในร้านตกแต่งได้น่ารักมากๆ คุณอาของหนุ่มแพทนะครับต้อนรับอย่างเป็นกันเองทุกคนนะครับวันนี้แฟนคลับมาหาหนุ่มแพทหลายคน แต่น่าเสียดายนะครับหนุ่มแพทเนี่ยไม่ได้เข้าร้านเพราะติดงานที่อื่นนะครับคุณอาของหนุ่มแพทเนี่ยเล่าให้ฟังว่าร้านกาแฟเนี่ยเปิดมาหลายปีแล้วนะครับซึ่งตนตั้งใจจะเปิดเอาไว้ให้เขาเนี่ยหลังพ้นโทษนะครับซึ่งตั้งแต่หลานชายเนี่ยพ้นโทษมาร้านกาแฟก็ขายดีมากๆนะครับมีแฟนคลับของแพทเนี่ยแวะเวียนมาทุกวันนะครับทำให้ยอดขายของร้านพุ่งนะครับไปวันละ หนึ่งถึงสองร้อย แก้วต่อวันเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าใครมาเย็นหน่อยเนี่ยบางเมนูก็อาจจะหมดนะจ๊ะ และนี่คืออัปเดตชีวิตใหม่ของแพท พาวเวอร์แพท กับชีวิตใหม่หลังพ้นโทษ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง